WSN Clinic สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับน้องลูกโซ่ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการกับทางคลินิกของเรา
วันนี้คุณลูกโซ่มาทำอะไรกับทางคลินิกเราครับ
มาทำไฮฟูเก็บกรอบหน้าค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ วันนี้นะคะที่จะมาทำไฮฟูเนี่ยก็เพราะว่ามีปัญหาแก้มหย่อนคล้อยค่ะ เกิดปัญหามาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว แล้วคือตอนนี้พอมีอายุเยอะขึ้น แก้มก็ดูห้อยลงเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีแก้มตรงนี้ เห็นไหมมันจะมีร่องตรงนี้ก็คือเป็นปัญหามากหน้าแก่คนทักว่าหน้าแก่มาก บวกด้วยอายุด้วย เดี๋ยวมารอติดตามหลังเสร็จทันทีนะคะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าหน้ามันตึงๆดึงขึ้นมาค่ะ เหมือนแบบรู้สึกว่ามันต้องเรียวต้องสวยค่ะ นะคะกับการทำไฮฟูในวันนี้ชอบมากเลย รู้สึกหน้าเนียนหน้าตึงที่นี่บริการดีมากเลยนะคะ WSN Clinic เลยค่ะ ต้องที่นี่ที่เดียว
WSN Clinic ยินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ